เริ่มแรกในการบำเพ็ญพุทธมีโลก สิบสองเพ็ญสิบห้า เมื่อเริ่มปรารถนาพุทธภูมิได้ประสบพบพระพุทธองค์ทรงพระนามว่าพระพรหมเทวาตถาคตเจ้าเป็นปฐมในนันทอสงไขยกัปหนึ่ง องค์พระโพธิสัตว์เจ้าได้เกิดเป็นพระโพธิสัตว์ นามว่าพระเจ้าอรดีเทวราชบรมโพธิสัตว์ เสด็จลุยยาตราด้วยพระบาทเปล่าเข้าสู่สำนักแห่งพระพุทธองค์แล้วถวายนมัสการสักการะบูชาด้วยสุมนบุพชาติล้วนแต่สิ่งดีเด่นงามอันบริสุทธิ์ด้วยกลิ่นและสีบริสุทธิ์สดสะอาด ครั้นเมื่อทรงเพ็ญพระราชกุศลแล้วก็ซบ พระเศียรเกล้าก้มกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ตั้งพระทัยอุทิศธรรมปณิธานปรารถนาความว่า พระองค์ได้ตรัสเป็นพระพุทธองค์ทรงบรมนาถะ สามารถ ให้สัตว์โลกทั้งหลายตรัสรู้ได้ฉันใด ขอข้าพระองค์จงได้ตรัสรู้ ด้วยฉันนั้น พระองค์ได้พ้นจากภพกันดารแล้วและสามารถเปลื้องสัตวโลกทั้งหลายให้ล่วงพ้นจากภพกันดาร ด้วยฉันใด ขอข้าพระองค์จงได้ตรัสรู้ธรรมเช่นนั้นและสามารถเปลื้องสัตวโลกทั้งหลายได้ด้วยฉันนั้นเถิด องค์พระโพธิสัตว์ได้ทำมโนปณิธานด้วยประการฉนี้ การต่อมามีพระพุทธเจ้าเกิดอีก ห้าพัน พระองค์ การต่อมาในสุนันทอสงไขยกัป ที่สองมีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น เก้าพัน พระองค์การต่อมาในปฐวีอสงไขยกัปที่สามมีพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น หนึ่งหมื่น พระองค์ การต่อมาในมันทอสงไขยกัปที่สี่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น หมื่นหนึ่งพัน พระองค์ การต่อมาในธรณีอสงไขยกัปที่ห้ามีพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น สองหมื่น พระองค์ ในการต่อมาสาคระอสงไขยกัปที่หกมีพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น สามหมื่น พระองค์ การต่อมาในบุญทริกะอสงไขยกัปมีพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น สี่หมื่น พระองค์ ณภายในอสงไขยกัปทั้งเจ็ดประการนี้สมเด็จพระชินสีสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้มา อุบัติบังเกิดในโลกโดยนับรวมได้ถึงแสนหนึ่งกับเศษอีก สองหมื่นห้าพัน พระองค์ พระพุทธากูลโพธิสัตว์ได้ทรงบำเพ็ญทานบารมีและสมาทาน เบญจศีลอุโบสถกรรมบำเพ็ญกุศลธรรมสุจริตเป็นนิยการมุ่งต่อพุทธภูมิปณิธานเที่ยงแท้ในพระทัย อย่างเดียว มโนปณิธานพุทธภูมิเป็นปฐมตัวเลข สิบสอง สิบห้า ดึงเลขหนึ่งเลขสองเลขห้าออกมาช่องว่างระหว่างหนึ่งกับสอง ศูนย์ หนึ่งตัว สองกับหนึ่ง ศูนย์ตัวที่สอง หนึ่งกับห้า ศูนย์ตัวที่สาม อ่าน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน พระองค์ เป็นองค์พระพุทธเจ้าที่พระโพธิสัตว์ได้พบในเจ็ดอสงไขยในการบำเพ็ญบารมี สิบสอง สิบห้า เจริญสุข